สวัสดีค่ะ พบกับมาดามมดแดงนะคะ วันนี้มาดามมดแดงดีใจมากเลยมาดามมดแดงได้เข้ามาในเมืองในเดรสเดนในรอบกี่เดือน หก เดือนค่ะ ก็คืออของกินหมดก็เลยเข้ามาซื้อของที่ร้านเอเชีย พวกซอส พวกเส้นก๋วยเตี๋ยว พวกหน่อไม้ หรือว่าพวกของของบ้านเราอ่ะของไทยเนี่ยหมด ก็เลยต้องเข้ามาซื้อค่ะ ตื่นเต้นมากเลย หก เดือนแล้วไม่ได้เข้ามา ก็ไม่ได้เข้าไปในเมืองนะคะเนี่ยไม่ได้เข้าไปช้อปปิ้งอะไรเลย ไปแค่ร้านเอเชียแล้วก็กลับ ที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็น Autobahn หรือว่าทางด่วนของของของเยอรมันนะคะของดอยชแลนด์ก็คือเส้นของ Autobahn เนี่ยส่วนมากนะก็คือเราจะสามารถที่จะขับรถเนี่ยได้เร็วอย่างที่เราต้องการเลย ส่วนมากของบริษัทที่ว่าเขาทำรถรถออกมาใหม่ๆ เพื่อที่เขาจะทดสอบความเร็วเนี่ย ส่วนมากเขาจะมาทดสอบที่ทางด่วนของเยอรมันหรือว่า Autobahn เขาจะได้รู้ว่ารถเนี่ยขับได้เร็วขนาดไหน แต่ว่าไม่ใช่ว่าตลอดเส้นทางนะ บางเส้นทางเขาจะเขียนไว้ว่าไม่เกินร้อยยี่สิบไม่เกินร้อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าตรงไหนที่ว่าเขาไม่เขียนไว้เนี่ย ขับไปเลย คุณต้องการที่จะขับสองร้อยห้าสิบ สามร้อยแล้วแต่คุณขับได้ตลอดอุ้ยวันนี้ท้องฟ้าสวยค่ะ อันนี้กลับแล้วนะ ไม่ใช่เข้าเมืองนะเนี่ยกลับค่ะกลับซื้อของวันนี้โอ้โหซื้อของเยอะ แฟนช็อก ปกติมาดามมดแดงจะไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนี้ อันนี้ก็คือของมันไม่มีก็เลยได้ซื้อเยอะ ซื้อหมดไป ถ้าเป็นเงินไทยก็เกือบหมื่นนะคะ แต่ก็คือครึ่งปีและไม่ได้มาซื้อ <laughs> ก็เลยหมดเยอะช็อกไหม
ตกใจเลย
ตกใจเลย ได้ทุเรียนมาด้วยค่ะแพ็คหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ทุเรียนสดนะ ทุเรียนแช่แข็ง
สองร้อย
เท่าไหร่สองร้อย
สองร้อยห้าสิบอยู่
สองร้อยห้าสิบยูโรเขาบอก ก็คิดเป็นเงินไทยก็เกือบเกือบหมื่นนะคะ แต่ก็คือช่างเหอะนานๆเราได้เข้ามาช็อปทีที่เห็นเป็นเนี่ยกระจกแตก อันนี้ก็คือเราออกจาก Autobahn แล้วนะ ก็จะมาเส้นที่ว่าจะกลับบ้าน เห็นไหมคะ ตามเส้นทางของเขาเนี่ย สวยนะ ก็ก็คือต้นไม้เขาจะร่มรื่นเขาจะไม่ค่อยตัดนะคะ แล้วตรงไหนที่ว่ามีบ้านคนเนี่ยเขาจะทำการเสียงไว้เลยนะจะส่วนมากจะไม่ค่อยมีบ้านคนตามถนน เพราะว่าที่นี่เขาจะค่อนข้างที่จะดูในเรื่องของความเสียงดัง อย่างเพื่อนของมาดามมดแดงไปซื้อที่นะคะ จะทำบ้าน ก็คือเขาไม่ใช่ว่าเขาจะขายให้เราง่ายๆนะเขาให้เราไปนั่งฟังก่อนว่าเสียงดังไหมเพราะว่ามันติดอ่า Autobahn ติดทางด่วน อันนี้พูดถึงเพื่อนที่ฮันโนเวอร์อาพรนะคะเห็นแกบอกว่า เราอยากได้แต่เจ้าของที่เขาบอกให้มานั่งฟังก่อนว่าเสียงดังไหมถ้าจะทำบ้านเนี่ย ถ้าเสียงดังก็ไม่ต้องซื้อเป็นงั้นไปถ้าเป็นบ้านเรานะมีแต่อยากขายเขาไม่มาบอกเราหรอก อุ้ย เมฆสวยค่ะวันนี้อากาศดีเดี๋ยวจะไปปั่นจักรยาน อันนี้แฟนของมาดามมดแดงขับไม่เร็วค่ะวันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เพราะว่า มาดามมดแดงเวียนหัว จะให้เขาขับเร็วไม่ได้ เดรสเดน ไม่ได้เข้าเมืองเลยไม่ได้เข้าไปช็อปเสื้อผ้าเลย เวลาที่เข้าเมืองทีแฟนมาดามมดแดงเขาบอกเขาปวดหัว ใช่ไหม ปวดหัว
Ja.
Wenn wir gehen zum Einkaufen und dann du immer sagen เออ genervt โอ้ยปวดหัวรำคาญบอก
Kann.
อันนี้ให้ดูอะไรเนี่ยให้ดูถนน <laughs> ใช่ไหม
Hm. Das andere kommt noch.
เนี่ยก็คือตรงไหนที่เขาไม่ให้เราขับเร็วเขาก็จะเตือนอย่างเงี้ยค่ะก็คือแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่าเราจะคล้ายๆกับว่าเราจะลอดอุโมงค์ข้างหน้าเนี่ยจะมีอุโมงค์สำหรับลอดเขาเขาจะเจาะเขาลงไปเพื่อเป็นอุโมงค์ เขาก็จะกำจัด <laughs> กำจัดเหรอ กำจัดความเร็วเขาเรียกกำจัดไหมคือยะความเร็ว ไม่ให้เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
Was?
Ich weiß nicht, ich sage äh, richtig oder nicht เนี่ยค่ะอันนี้อุโมงค์นี่ Wie lange?
Fürs Tunnel.
Wie wie weit nicht wie lange? Wie weit diese?
อ่า สามพันห้าร้อยเมตร
สามกิโลครึ่งค่ะ สามพันห้าร้อย เมตร Und oben äh, Berge oder Dorf?
Auch Dorf.
ก็คือข้างบนเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านด้วยแล้วก็จะเป็นภูเขาด้วย ยาวนะคะเนี่ย สามกิโลเมตรครึ่ง
Das ist jetzt erstmal Köln und dann kommt ja.
แล้วก็จะมีอีกนะคะพอเราออกมาปุ๊บ เราก็จะเจออีกอันนี้ก็คือเหมือนกันค่ะลอดภูเขา ก็แปดสิบกิโลเหมือนกัน เนี่ยค่ะเห็นกระจกข้างๆนี้ไหมคะก็คือเขาจะข้างล่างเนี่ยจะมีหมู่บ้านนะคะ ก็คือเขาจะป้องกันเสียงเพื่อที่จะไม่ให้เสียงเนี่ยไปรบกวน ชาวบ้านนะคะที่อาศัยอยู่บริเวณทางด่วนนะคะเขาจะป้องกันตรงนี้ เพราะว่าที่เยอรมันเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญมากกับการอยู่อาศัยนะคะ นี่เราก็จะใกล้ถึงเพียนาแล้ว แต่ว่าแฟนมาดามมดแดงก็จะไม่ผ่านเพียนาค่ะในเมือง เพราะว่าเขาบอกว่ารถมันเยอะ
Fragen,
บ้านเราเนี่ยก็คือบ้านมาดามมดแดงจะไม่ห่างไม่ไกลจากปรากนะคะ อ่าอยู่ที่ประมาณวีฟิล
Kilo?
ยะ
Ja, hundertzwanzig.
ฮุนดัสวันซิกร้อยยี่สิบกิโลเมตรนะคะ
Oder ยี่สิบ
ตอนนี้เราก็ ออกจากทางด่วนแล้วนะคะ Ausfahrt ก็คือทางออก Auffahrt ก็คือทางเข้า พูดแทบจะแบบเหมือนกันเลยอะค่ะ เพียงแต่ S กับ F ถ้า aus Miss S Auffahrt Auf Ausfahrt ก็คือทางออก ถ้า Auffahrt ก็คือทางเข้า พูดยาก <laughs> สองข้างทางก็จะเป็นเนินเขาค่ะ อันนี้ไม่ได้ผ่านเมืองเพียนนาไม่ได้ผ่านเข้าเมือง สังเกตนะคะ ที่นี่จะไม่ค่อยมีป้ายโฆษณาเหมือนบ้านเรานะ บ้านเราจะมีป้ายค่อนข้างที่จะเยอะที่นี่เขาจะไม่ค่อยมี อันนี้ถนน ส่วนมากก็จะมีต้นไม้แล้วเขาก็จะมีป้ายให้ระวังว่าสองข้างทางเนี่ยก็คือเป็นต้นไม้นะคะ ให้ระวังในการขับขี่ อันนี้อยู่เนินเขานะคะเนี่ยหมู่บ้านนี้คอสทาเนาะ
Kottan, ja.
อย่า อยู่บนเขาอะค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นหุบหุบหุบเหวหุบเขาอะ อันนี้ก็คืออยู่บน เนินเลยหมู่บ้านนี้ ที่เห็นภูเขาด้านหน้านั้นจะเป็น Festung Königstein นะคะ เนี่ยค่ะ Festung จะอยู่ทางไม่รู้ว่าขวามือเนาะเขาเรียกอะ Festung Königstein ก็คือ เขาเรียกอะไรป้อมปราการ ถ้าเราจะเข้าก็จะเสียค่าเข้าเท่าไหร่นะสิบห้ายูโร เฟือ เฟือคุ้ม
Für Eintritt.
ยะ
Also, ja.
สิบห้ายูโร ใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ
Vielleicht, vielleicht schon ein bisschen teurer.
ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงเคอนิสไตน์แล้วนะคะ ฝั่งซ้ายทางฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นแม่น้ำเอลสเบอร์เอลสเบอร์
Elbe, ja.
เนี่ยเอลสเบอร์ พูดไม่ค่อยอยากจะถูกพูดยากจริงๆ นี่ค่ะโผล่พ้นมาก็จะเป็นเคอนิสไตน์ คนเขาก็พากันปั่นจักรยานเล่นกันค่ะ อากาศดีค่ะ วันนี้พออากาศดีปุ๊บ คนเขาก็จะพากันมาเดินเขา มาปั่นจักรยานเล่นกัน กัวลิชมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะไปที่พับสตอฟนะคะ ปีนเขาอีกค่ะ สูงกว่ากัวลิชอีก
Was?
แม่ฮอกอัลกัวลิช
Ja, das
เนี่ยค่ะ คนเขาก็จะปั่นจักรยานกัน
glaube ich, ja.
เด็กดอย เด็กดอย กะเหรี่ยงขอนแก่น ดูสิคะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ย คนเขามาเที่ยวกันนะคะ แทบจะไม่มีที่จอดรถเลยค่ะ เต็มนะคะนี่ ที่จอดรถเต็มเลย จอดข้างทางกัน จริงๆเขาไม่ให้จอดข้างทางอย่างนี้นะ เนี่ยค่ะ เต็ม แต่มันไม่มีที่จอดไงคะ เขาก็ต้องจอดกัน จอดก็คือเสียตังค่าจอดนะคะ เป็นชั่วโมงไป ถึงพับสตอปแล้วค่ะ ถึงเมืองลับแลพับสตอปแล้ว เขียวชอุ่ม อันนี้ก็คือซ้ายมือก็จะเป็นรับส์นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นเมล็ดแล้ว พับสตอปหน้าฟุยลิงนะคะ เคยเห็นแต่หน้าหนาว ตอนนี้ก็คือจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ ดอกไม้ก็สวย แต่ว่าก็จะเริ่ม เขาเรียกอะไร ร่วงโรยแล้วค่ะ โอ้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 
Okay, fertig.
โอเค ใกล้ถึงบ้านมาดามมดแดงแล้วค่ะ สำหรับวันนี้มาดามมดแดงไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
Warum jetzt noch?